โรงแรมอมารันตานะคะ
เป็นวันเกิดของใครปอน
วันเกิดของคุณวิษณุครับ
ซึ่งเขาเป็น CEO
เป็น CEO นะครับไปดูดีกว่าว่าห้องอาหารที่นี่มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงปะ อาหารของเราวันนี้ก็คือเป็นซีฟู้ดเลยใช่ไหมพี่ เป็นกุ้งหอยปูปลาปกติเลยนะครับผมกุ้งที่นี่ก็คือตัวใหญ่มากๆ มีครบทุกอย่างแล้วแกะให้ได้ไหมอย่างเงี้ย
แกะได้ต้องขายคนรู้ใจ
นี่นะทุกคน
สวยมาก
ข้างบนเนี่ยเป็นบาร์สวยมากนะฮะ เห็นวิวเมืองเห็นวิวอะไรนะฮะ แล้วก็มีค็อกเทลบาร์อยู่ตรงกลางนะฮะ อยู่ข้างหลังไปนี่เองนะ
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่สามารถมาทำคัพเค้กได้เลย
แต่ในจานเป็นหอยนางรมโอ้โห
WSN พาไปเที่ยว
สวัสดีครับและวันนี้นะครับผมเจนะครับผม
ครับผมปอนนะครับ
พึ่งค่ะ
ไปครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนพี่
โรงแรมอมารันตานะคะ อยู่ตรงซอย
ซอย5นะครับผมหรือประชาราษฎร์บำเพ็ญนะครับหรือเรียกว่าห้วยขวาง
ใช่แล้วเนี่ยเรามาที่เนี่ยเรามาทำอะไรกันนะฮะ
วันนี้เป็นวันเกิดของใครปอน
วันเกิดของคุณวิษณุครับ
ซึ่งเขาเป็น CEO ของเรานะครับ
เป็น CEO นะครับเป็น WSN พาไปเที่ยวนะครับ แล้วก็เป็นช่อง WSN clinic ที่เป็นสปอนเซอร์หลักของเราเลยนะครับผม
ต้องครับผม
และห้องอาหารของเราวันนี้เป็นห้องอาหารที่เลิศหรูที่สุดเลยชื่อห้องอาหารอะไรพี่
เป็น Copper นะคะ อยู่ที่ชั้น B อยู่ที่โรงแรม
ก็คือชั้นใต้ดินของโรงแรมนี้
ของเรา
ใช่บอกเลยว่าที่มันเป็นเคสหรือว่าเป็น
นะ
EP พิเศษนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเลย แล้วมาดังใน 2024 นะครับผมก็เดี๋ยวเราลงไปดูดีกว่าว่าห้องอาหารที่นี่มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงไป
อ่า
ไป นะครับเดี๋ยวเรามาอยู่กันชั้นล่างแล้วของชั้น B เดี๋ยวมาขอเขาเรียกว่าอะไรมาดูโซนอาหารกันดีกว่า อันนี้เป็นอะไรอ่ะพี่พึ่ง
อันนี้เป็นหอยแมลงภู่
หอยแมลงภู่ของเขานะครับเดี๋ยวกล้องมาดูนะฮะ คือตัวใหญ่มากนะครับผมบอกเลยว่าอาหารของเราวันนี้ก็คือเป็นซีฟู้ดเลยใช่ไหมพี่
ใช่
เป็นซีฟู้ดเลย
เป็นซีฟู้ดอันนี้ก็จะเป็น
ก็คือจะเป็นกุ้งหอยปูปลาปกติเลยนะครับผมกุ้งที่นี่ก็คือตัวใหญ่มากๆของเรานะครับ ก็จะเป็นแบบเหมาจ่ายก็คือ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมาแบบบุฟเฟ่อย่างเดียวเลยนะครับผมก็มีครบทุกอย่างไม่ว่ากระทั่งเป็นอาหารทะเลซีฟู้ดหรือว่าใครที่ไม่กินอาหารทะเลเราก็สามารถ
เป็นหมัก
request บอกเขาไปได้
อันนี้เราสามารถให้ที่นี่เขาไปเผาได้นะคะ
ให้เผาได้ด้วยเหรอพี่
ใช่เราสามารถแบบเลือกได้เลย
แล้วแกะให้ได้ไหมอย่างเงี้ย
แกะได้ต้องขายคนรู้ใจ
เฮ้ย ไปไปไปเดี๋ยวเรามาดูตรงโซนนี้เดี๋ยวพี่พึ่งอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วก็โซนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพวกของทอดนะครับหรือเป็นพวกเส้นสปาเกตตี้นะครับผมก็ทุกคนดู ของหวานปกติเลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่แบบว่าเดินมานิดนึงแล้วก็แบบขอนิดนึงเถอะอันนี้ขอใช้มือนะครับขออนุญาต เราต้องถือต่อนะฮะเดี๋ยวจะเอาไปวางเดี๋ยวทุกคนหยิบนะฮะผม นี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์เลยที่เด็กๆต้องชอบก็คือเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอย่างนี้ปะ อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ จริงๆต้องมีจานนะฮะจริงๆต้องมีจาน แล้วเดี๋ยวเราเอาอย่างนี้เลยก็ได้ ดู แป๊บนึงนะฮะขอจะ ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดเด่นกันต่อดีกว่า
เราจะขึ้นไปชั้นดาดฟ้ากันนะฮะ เพราะว่าโรงแรมเนี้ยนอกจากห้องอาหารของเขาที่เป็นไฮไลท์แล้ว ดาดฟ้าก็ยังมีห้องอาหารอีกอะฮะ ว้าว นี่นะฮะทุกคน
สวยมากสวยมาก
ข้างบนเนี่ยเป็นบาร์สวยมากนะฮะ เห็นวิวเมืองเห็นวิวอะไรนะฮะ แล้วก็มีค็อกเทลบาร์อยู่ตรงกลางนะฮะ อยู่ข้างหลังไปนี่เองนะ สวัสดีครับ ว้าว เฮ้ยมันเกินไปว่ะ มันเกินไปว่ะ คือตึกเนี้ยมันไม่ได้สูงมากนะฮะ แต่ว่าวิวที่เขาให้อ่ะมันแบบมีทั้ง เมืองมีเราเห็นอะไรแบบว่าเยอะมากแทบจะ360 องศาเลยนะฮะ
ครับทุกคนก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่ถ้าเรามาที่นี่หรือว่ามากินที่ร้านนี้ก็จะสามารถมาทำคัพเค้กเองได้เลย ก็คือจะมีแบบว่าเขาก็จะสามารถให้เราสามารถทำคัพเค้กเองได้เลย นี่เราก็ สร้างขึ้นมาตามแบบที่เราชอบได้เลย นี่บีบขึ้นมาเองแล้วก็ตกแต่งหน้าของอันนี้ได้เลยนี่ โอ้ แค่นี้นะครับก็จะเป็นคัพเค้กที่เรามากินเองได้ครับ แล้วก็ไปที่โซนต่อไปกันเลย
วันนี้นะคะบุฟเฟ่ซีฟู้ดนะ
อ๋อ
มาดูใกล้ๆกันนะโอ้โหน่าทานมากกุ้งลายเสือ
อืมแต่ในจานเป็นหอยนางรมโอ้โห
ว้าวน่าทานทั้งนั้นเลย จัดเต็มมาก แน่นอนค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. วันนี้วันคล้ายวันเกิดนะครับนะของพี่วิษณุนะครับนะขอให้พี่มีความสุขเยอะๆเลยนะครับ
ค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะธุรกิจเฮงๆปังๆนะคะ
จากพวกเราครับทีมงาน Copper Aquarium นะครับและ Spider-Man นะครับ Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะครับ
และมีความสุขมากๆนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับให้กับ WSN Clinic ของเรานะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พ่อให้อวยพรให้กับพี่นุหน่อยครับวันเกิดพี่นุ
ก็ใน โอกาสที่ครบรอบวันเกิดของวิษณุรุ่งฤทธิเดชวันที่ 30 กรกฎาคม 67 คุณพ่อและคุณแม่ขอให้วิษณุ ประสบแต่ความสุขสำราญ สำเร็จ สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอบอุ่น พ่อกับแม่รอทายาท จากวิษณุด้วยนะครับ
ก็อยากให้พี่นุมีสุขภาพแข็งแรงเนาะพักผ่อนเยอะๆ อยากทำงานหนักมากนะคะ ก็ขอให้กิจการรุ่งเรือง
โอเค
เลยค่ะ
แล้วก็พี่นิกล่ะครับผม
ก็สุขสันต์วันเกิดพี่ชายสุดที่รักนะครับ ก็อยากให้พักผ่อนเยอะๆ ไม่ต้องคิดมาก ทำจิตใจให้สบายๆ แล้วก็ support เสมอครับ
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีหลายรอบแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับก็ขอ Happy Birthday นะครับเจ้าของวันเกิดนะครับพี่นุนะครับก็อย่างที่ทุกคนว่าเลยนะครับ ก็ขอให้พี่นุมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เลยเป็นห่วงมากๆเลยเพราะว่าเขาทำงานเยอะนะครับผมแล้วก็เรื่องสุขภาพเนาะโอเคเนาะแล้วก็ขอให้เขาร่ำรวยนะครับ เพราะว่าเขาทำธุรกิจ WSN พาไปเที่ยวด้วย แล้วก็ WSN clinic ด้วยนะครับผมก็มาใช้บริการกันได้นะครับ
ก็โอเคนะครับ ก็ขอให้พี่นุมีความสุขมากๆ Happy Birthday แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินทองไหลมาเทมาเลยและที่สำคัญก็ไม่ว่าพี่นุจะทำอะไรก็ support เสมอครับก็
สวัสดีครับโอเควันนี้วันเกิดพี่นุเนื่องในโอกาสวันเกิดนะครับ ก็อยากจะขออวยพรให้กับพี่นุ
เอาก่อนนะ ก็ ขอให้พี่นุสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็ อยู่กับพวกเราไปนานๆนะ แล้วก็รวยเอารวยเอาเนาะ รวยแล้วก็รวยอีกได้นะฮะแล้วก็ ขอบคุณนะฮะที่สนับสนุนรายการWSN พาไปเที่ยวของเราใช่ไหมนะครับถ้าไม่มีรายการเนี่ยก็จะไม่มีพี่นุเลยอ่ะตาเธอบ้าง
ครับสำหรับเตอร์ก็ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาแล้วก็อยู่กับพวกเรานานๆแล้วก็พูดว่า ขอให้ธุรกิจเติบโตไปได้ไกลเลย ครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะจากกันไปเราขอมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของเจ้าภาพนิดนึงดีกว่า
เลยนะครับ
เจ้าเมื่อกี้นึกว่าเจ้ากรรมนายเวร
ไม่เล่นมุกเฉยๆเป็นแบบเป็นช่วง มากเลยนะครับ
ครับ ผมอ่ะเราเริ่มจากพี่หมอก่อนพี่หมอครับแบบว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างแบบมีคนมางานของ
ตอนนี้รู้สึกเมาอะ
เฮ้ยเมาแล้วเหรอแค่นี้
เมาแล้วเหรอครับ
แค่นี้ดู basic
ก็ต้องขอบคุณน้องๆนะคะ แล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดี WSN
ใช่
WSN ก็เนี่ยนะคะ วิษณุนะคะทุกคนนี่แหละค่ะตัวจริงเสียงจริงนะคะ
ก็อย่างที่บอกแหละครับเป็น CEO นะครับของช่องเรานะครับช่องเราชื่อว่าอะไรนะ WSN นะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็สัมภาษณ์พี่นุนิดนึงนะครับว่าวันนี้ประทับใจหรือเปล่าในเรื่องของสถานที่ก็คือแบบมีคนเซอร์ไพรส์เลยนะครับผมวันนี้เหมาทั้งชั้นเลย อ่ะโอเค
โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณ JR เลยเจ้าภาพหล่อในการประสานงานวันนี้ แล้วก็ ขอบคุณพิธีกรรับเชิญรวมถึงตากล้องหรือช่างไฟ แหมช่างไฟไม่ถูก แล้วก็เจ้าของสถานที่ Copper Aquarium ใช่ไหม
Copper Aquarium ให้
อ่า สถานที่เขาจัดให้ดีมาก อาหารจัดเต็ม แล้วก็บรรยากาศดีโชว์ ก็สวยงามนะ
ครับผม
ดูประทับใจ ถ้าสนใจก็มาใช้บริการมานะเพราะนี่เขาดูแลเราดีมาก และที่สำคัญขาดไม่ได้ แขกรับเชิญที่ยังเหลือนี่กลับไปแล้วส่วนหนึ่งนะกล้อง
ต้องลองแผนกล้องลองแผน
เ
สวัสดีครับ
โอเคกลับมาด้านนี้ต่อ
นี่คือที่เหลือฟูสตอที่เหลือกลับไปแล้ว
ที่เราหน้าแดงยังไม่แดงนี่คือเรายังไม่เมา
ยังไม่เมาอันนี้เบาๆไฟมันช่วยนะฮะ
ใช่ ที่ไม่แดงเพราะว่าไฟมันแรง งั้นก็ขอบคุณมากๆแล้วก็พบกันใหม่ EP หน้า
ใช่ครับผมครับผม EP นี้เป็น EP พิเศษเนาะอย่างที่เราว่าเนาะเดี๋ยว EP หน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับรายการ
WSN พาไปเที่ยว
ครับผมบ๊ายบายครับ
บาย